วันนี้นะครับ INDY GARDEN นะครับจะพามาบอกสูตรปุ๋ยที่ใช้แทนสูตรปุ๋ยเคมี10สูตร 16 16 นะครับว่าเป็นปุ๋ยอะไรนะครับแล้วก็สามารถหาทำได้ง่ายมากนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ FC ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้ทุกคนนะครับผมเช้านี้นะครับกับดอกไม้สวยๆแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายสวนหน้าบ้านของเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ปลูกไว้นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับที่จะ บำรุงนะครับให้มีดอกสวยได้ขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้จะพามาแนะนำปุ๋ยชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้แทนปุ๋ยสูตร 16 16 ได้นะครับเป็นปุ๋ยเคมีนั่นเองใช้แทนกันนะครับบอกเลยไปดูกันว่าเป็นปุ๋ยอะไรนะครับก็นี่เลยหน้าตาของปุ๋ยผมวันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถทำได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นเลิศมากนะครับสำหรับพืชไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะครับมีสารอาหารครบถ้วนนะครับในการใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมให้เราเตรียมน้ำมานะครับประมาณนี้เลยนะครับ5ลิตรนะครับผมต่อการรด1ครั้งนะครับก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราลงไปนะครับผมบอกเลยว่า ใครไม่มีปุ๋ยสูตร 16 16ก็สามารถใช้ตัวนี้แทนไปหาทำได้นะครับทำก็ไม่ยากนะครับลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนวิธีการใช้ก็ผสมกับน้ำเสร็จก็นำมารดราดแบบนี้ให้ทั่วๆนะครับทั้งแปลงผักแปลงดอกไม้นะครับแปลงคุณนายตื่นสายเรานะครับหรือจะสวนหน้าบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกเลยว่าเขาชอบมากๆนะครับผมพวกปุ๋ยแบบนี้นะครับยิ่งเราบำรุงเขาดีนะครับดูแลดีนะครับ ต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็พวกพืชผักสวนครัว อย่างแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยชอบมากๆนะครับ สำหรับการใช้งานปุ๋ยสูตรนี้นะครับให้ใช้สัปดาห์ละครั้งหรือ2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะครับผมยิ่งเราลดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นยิ่งดีมากๆนะครับผมบอกไว้ณตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากหาซื้อปุ๋ยสูตร 16 16 แบบผมก็ได้นะครับ ที่ผมเคยใช้นะครับแต่ว่ามันก็ดีคนละแบบแล้วก็ประหยัดงบอีกต่างหากนะครับผมอยากได้แพรเซี่ยงไฮ้สวยๆแบบนี้นะครับบานเช้าๆนะครับเต็มหน้าบ้านเต็มกระถางนะครับดอกดกๆดอกหนาๆนะครับก็ลองนำไปใช้ได้นะครับสูตรปุ๋ยทุกอย่างแล้วก็การปลูกการดูแลนะครับให้มีดอกตลอดทั้งปีนะครับดูอย่างกระถางนี้ที่เสียบไปตอนนี้หนาแน่นมากนะครับเต็มกระถางเลยนะครับเพื่อนๆก็นะครับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็แนะนำเท่านี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองไปทำตามกันได้นะครับปุ๋ยสูตรต่างๆแอดมินเคยทำไว้ให้หมดแล้วนะครับลองนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับ ใช้นะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับรับรองว่าดีมากๆนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะเอาเทคนิคดีๆเอาปุ๋ยอะไรมาฝากนะครับ บอกไว้เท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ลากันกับแพรเซี่ยงไฮ้ดอกกระถางขาวที่กำลังเริ่มมานะครับ ให้หายคิดถึงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย